นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ป่าต้องห้าม ในตอนเช้าที่บ้านผู้ใหญ่ต้น
สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผมชื่อวันลบ มาจากกรุงเทพ ได้ยินว่าที่หมู่บ้านนี้เคยมีคนพบของโบราณอยู่ในป่าใหญ่ แล้วนำไปขายในเมือง ผมเลยสนใจ อยากจะลองไปหาดู
ของโบราณมันก็น่าจะมีอยู่ครับ แต่ป่านั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้วนะ เพราะว่ามันอันตรายมาก คนที่เคยเข้าไปส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับออกมา
ผมรู้ว่าป่านั้นอันตราย แต่ผมยินดีจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อให้คนพาผมเข้าไปหาของโบราณที่ป่านั้น ผู้ใหญ่พอจะหาคนได้ไหม
คนที่พอจะไปได้ก็มีแค่พ่อตาผม ว่าแต่ของโบราณที่ว่ามันคืออะไรครับ
มันเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในสมัยโบราณ ซึ่งมีอายุเก่าแก่นานนับพันปี
โหแสดงว่ามันต้องมีราคาสูงมากเลยสิครับ
แน่นอนที่ผมดันด้นมาถึงที่นี่ก็เพราะสิ่งนี้แหละ แล้วพ่อตาของผู้ใหญ่จะสะดวกไหม
ไม่รู้นะ เอางี้เดี๋ยวผมพาไปหาแกที่บ้าน
ดีดี
ตามผมมาครับ
อ้าว แล้วรถผมล่ะ
จอดไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา บ้านพ่อตาผมอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋ออ๋อโอเค
เมื่อมาถึงเสียวันลบก็เล่าเรื่องที่คุยกับผู้ใหญ่ต้นให้ลุงสมฟังทุกอย่าง
เรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับพี่
เดี๋ยวนะ เอ็งเล่าให้ข้าฟังตอนไหน ข้าไม่เห็นได้ยินเลย
ก็เมื่อกี้ไงครับ สาเหตุที่ผมมาที่นี่ก็บอกพี่ไปหมดแล้ว
อ๋อ เอาเป็นว่าข้าเข้าใจก็แล้วกัน
แล้วพี่จะพาผมไปหาของโบราณที่ป่านั้นได้ไหมครับ
เงินมาข้าก็พาไปได้
ดีเลยครับพี่ ถูกใจผมมาก เดี๋ยวให้ค่าเสียเวลาหนึ่งหมื่นบาทไปเลย
โอ้โห เสียใจปั้มนี่วางั้นข้าตกลง จะไปวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ผู้ใหญ่ไปชวนผู้ช่วยชายหน่อย ให้มันไปกับพวกเรา
พวกเราหมายถึงผมก็ต้องไปด้วยเหรือพ่อ
ก็ใช่นะสิ เงินเป็นหมื่น แบ่งกันสามคน ก็ได้เยอะอยู่นะ
ครับพ่องั้นผมไปบอกมันก่อน
โอเค รีบมาล่ะ
ครับพ่อ
พี่ชื่ออะไรครับผมจะได้เรียกถูก
ข้าชื่อสมแล้วเองชื่ออะไร
ผมชื่อวันลบ บางคนก็เรียกผมว่าเสียวันลบ
อ๋องั้นข้าเรียกเองว่าเสียก็แล้วกัน
แล้วแต่พี่สมเลยครับ
เองจอดรถไว้ที่บ้านผู้ใหญ่ต้นใช่ไหม
ใช่ครับพวกเราจะขับรถไปหรือว่าเดินไปครับพี่
เดินไปจะสะดวกกว่าป่านั้นอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
ครับพี่สม
แล้วทั้งสี่คนก็เดินทางไปที่ป่าใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงสองกิโลเมตร
พ่อไปไหนครับแม่
พ่อพาเสี่ยไปหาของมีค่าในป่าจ้ะลูก
เสียมาจากไหนครับ
แม่ไม่ได้ถามพ่อ เขาน่าจะมาจากในเมืองมั้ง
อ๋อครับแม่
เมื่อมาถึงป่าใหญ่ลุงสมก็พาทั้งสามคนหยุดพักและปรึกษากัน
ป่านี้แหละที่เคยมีคนพบของมีค่าและเป็นของโบราณ
ก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเลยนะครับ แถมดูยังไงก็เป็นแค่ป่าธรรมดาไม่เห็นจะน่ากลัวอย่างที่เขาลือกัน
ลุงสมได้ฟังที่เสียวันลบพูดก็ห้ามไม่ทันเสียแล้ว
ป่านี้มันมีอะไรมากกว่าที่เองเห็นจะพูดอะไรก็ระวังด้วยนะ
ครับพี่สม
เดี๋ยวพอหายเหนื่อยพวกเราก็แยกกันหานะผู้ใหญ่ต้นไปกับเสียวันลบผู้ช่วยชัยไปกับข้า
ครับลุงครับพ่อ เมื่อนั่งพักจนหายเหนื่อยทั้งสี่คนก็แยกกันเดินหาของโบราณ ลุงครับตั้งแต่เข้าป่ามาผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลย
ทำใจให้สบายไม่ต้องกังวลที่ป่าแห่งนี้มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วใครเข้ามาก็ต้องเป็นอย่างเอง
งั้นลุงก็รู้สึกเหมือนกันเหรอครับ
ใช่แล้วข้าไม่พูดเฉยๆ
อ๋อครับลุงผมก็นึกว่าผมรู้สึกคนเดียว งั้นผมก็สบายใจได้แล้วครับ
ดีแล้วไปไปดูทางนั้น
ครับลุง
นี่เราสองคนก็หานานแล้วนะผู้ใหญ่ ทำไมไม่เห็นจะมีของโบราณอะไรเลย
ก็นั่นสิครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาในป่านี้ ไม่รู้เลยว่าของโบราณมันจะอยู่ตรงไหน
อย่างว่าแหละนะ ป่านี้ก็กว้างใหญ่ไพศาล ถ้าจะหาของมีค่าเจอได้ง่ายๆ มันก็คงจะไม่ใช่
ถ้าหาง่าย ผมว่ายังไงก็ต้องมีคนเข้ามาค้นหาเพื่อเอาไปขายอยู่แล้วครับ
ผู้ใหญ่พูดถูก แต่ผมก็อยากจะได้ของโบราณสักอย่าง จะได้ไม่มาเสียเที่ยว
แล้วถ้าวันนี้พวกเราไม่เจออะไรหรอครับเสี่ย
ถ้าวันนี้ไม่เจอ พรุ่งนี้ก็มาอีกครับผู้ใหญ่
แล้วต้นก็มองไปเห็นแจกันเก่าอยู่ใต้ต้นไม้ เสี่ยครับ ดูนั่นสิ
นั่นมันแจกันโบราณนะผู้ใหญ่
เสี่ยวันลบพูดจบ แจกันใบนั้นก็จางหายไป หายไปแล้วครับเสี่ย
เฮ้ย เป็นไปได้ไง ไปไป ไปหาดูผู้ใหญ่
ครับเสี่ย ทั้งสองช่วยกันหาแจกันโบราณที่หายไป แต่ก็ไม่พบ ไม่เจอเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลย มันหายไปได้ยังไง
ก็นั่นสิครับ
เสือเสือ ผู้ใหญ่ได้ยินไหม
ได้ยินครับ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว รีบไปหาพ่อตาผมดีกว่า
ไปไป ป่านี้น่ากลัวจริง
ไอ้ชัย ไอ้ชัย มาดูนี่เร็ว อ้าว ไอ้ต้นนี่หว่า ผมไปหามันก่อนนะลุง
อยู่ไหนล่ะทำไมข้าไม่เห็น
มันก็ยืนอยู่นั่นไงลุง ลุงสมมองดูตามที่ชัยบอก แต่ก็ไม่เห็นผู้ใหญ่ต้น ลุงสมจึงห้ามชัยไม่ให้ไปหา
เอ็งไม่ต้องไปหรอกข้าไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้น
ลุงไม่เห็นจริงเหรอครับ
ก็จริงสิเชื่อข้าไม่ต้องไป
ครับลุง
โน่นไงผู้ใหญ่ต้นตัวจริงกำลังมา
อ้าว แล้วที่ผมเห็นเมื่อกี้ล่ะครับ
ที่เอ็งเห็นมันไม่ใช่ผู้ใหญ่ต้นมันเป็นภูตผีที่อยู่ในป่านี้แปลงกายมาเอ็งดูสิว่ามันยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วลุง โห ดีนะ ที่ลุงห้ามผมไว้
เจออะไรไหมเสีย
ผมกับผู้ใหญ่เจอแจกันโบราณครับพี่แต่ไม่ทันจะเข้าใกล้มันก็หายไปหายังไงก็ไม่เจอ
มันเป็นภาพลวงตาละมั้ง
ภาพลวงตาหรือพ่อ
ใช่แล้วอย่าลืมสิว่าป่านี้มันเป็นป่าต้องห้าม
ครับพ่อผมกับเสียได้ยินเสียงเสือคำรามด้วยนะก็เลยรีบมาหาพ่อ
เห็นตัวมันหรือเปล่าล่ะ
ไม่เห็นครับ เออไอ้ต้นเมื่อกี้ข้าเห็นเองตัวปลอมด้วยนะเฮ้ยมีด้วยหรือเพื่อน มีสิ ลุงบอกว่ามันเป็นผีแปลงกายมา จริงหรือพ่อ
จริงที่สุดเดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะค่อยหาอีกที
ครับพ่อ
ครับพี่
เวลาประมาณบ่ายโมงทั้งสี่คนก็แยกกันไปหาของโบราณอีกรอบ แล้วเสียวันลบก็มองเห็นหีบเก่าโบราณวางอยู่ข้างพุ่มไม้
นั่นหีบอะไรผู้ใหญ่ผมไปดูก่อนนะ
ครับเสีย ด้วยความดีใจเสียวันลบก็รีบเดินไปดูหีบนั้น พอจะก้มลงดูเสือตัวใหญ่ก็กระโจนเข้ามาแล้วขาบเสียวันลบวิ่งหายไปในป่าลึก
โอ้ย
ตนเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปหาลุงสมกับชัยทันที พ่อเสียวันลบถูกเสือฆ่าไปกินแล้ว
อ้าวจริงหรือ
จริงครับพ่อ
ถ้างั้นพวกเราก็อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับลุงรีบออกจากป่านี้ดีกว่า
จะรออะไรล่ะไปไปรีบไป
ครับลุงครับพ่อ พวกเราทำงานฟรีอีกแล้วนะลุง
ใครบอกว่าฟรีก่อนที่พวกเราจะเข้าป่าเสียวันลบโอนเงินเข้าบัญชีให้ข้าแล้ว
ว้าวจริงเหรอครับลุง
ข้าจะโกหกเองไปทำไม
เงินค่าจ้างผมว่าต้องซื้อของไปทำบุญให้เสียวันลบด้วยนะพ่อ
ก็ดีเหมือนกันเพราะเหตุการณ์นี้มันก็เหมือนพวกเราพาเขาไปตาย
แต่พวกเราก็ไม่ได้บังคับให้เสียไปที่ป่านั้นนะครับ
มันก็จริงแต่การทำบุญให้เขาก็เป็นการแสดงออกที่เหมาะสมแล้ว
ครับลุง งั้นออกเงินกันนะครับ
โอเค คนละหนึ่งร้อยก็พอรวมกันก็สามร้อยพอดีไปผู้ใหญ่ต้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพาพ่อไปกดเงิน
ครับพ่อ ผมไปด้วยนะลุง จะได้แวะตลาดซื้อกับข้าวมาด้วย
ไปสิ ผู้ใหญ่อย่าลืมโทรบอกตำรวจให้มาเอารถเสียวันลบด้วยล่ะถ้าตำรวจถามก็บอกเขาไปตามความเป็นจริงนะ
ครับพ่อ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ